อ่าอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวพี่ขออนุญาตแค่สั้นๆ ห้า นาทีแล้วกันนะคะ เพราะว่าทางคุณตำรวจรอ วันนี้ก็มาเพิ่มเติมในเรื่องของเอกสารจากที่เมื่อวานนี้มาให้ปากคำในรายละเอียดต่างๆ ที่ทางกองปราบคุณตำรวจนะคะ ต้องการ แล้วเมื่อวานก็มาให้ถ้อยคำโดยโดยโดยรายละเอียดทั้งหมด แล้ววันนี้ก็เอกสารทั้งหมดอะค่ะ มาให้ประกอบทั้งหมดเลยนะคะ ก็จะเป็นหลายๆหลายประเด็นละกันขออนุญาตตอนนี้มันก็คงพูดอะไรไม่ได้มากไปกว่านี้ เพราะว่ามันเป็นเอกสารที่มอบต่อต่อทางทางคุณตำรวจแล้วนะคะ ก็อย่างที่เรียนแจ้งนะคะว่ามันจะมีประเด็นที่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 วันนี้จะต้องมาชี้แจงต่อในส่วนของกระบวนการยุติธรรม แล้วก็ในส่วนของสังคมด้วย เพราะว่าเราวันนี้เราอยู่ในสังคมเดียวกันนะคะ ประเด็นแรกก็คืออย่างที่ข้อกล่าวหาเรื่อง สิบ ล้าน ก็คงจะได้เคลียร์กันแล้วว่ามันเป็นยอดของผู้เสียหายที่จ่ายไปโดยตรงนะคะ ประเด็นที่สองก็เป็นเรื่องของตัว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ว่ากฤษอนงค์กินสองทางรับสองอย่าง ต้องเคลียร์กันอย่างนี้ คดีในส่วนของ แปดสิบเก้า คนเนี่ยเกิดขึ้นก่อนนานแล้วที่เราเคลียร์ให้ไปจบแล้วนะคะ แล้ว แปดสิบเก้า คนเนี่ยก็โอนมาให้ที่กองทุนเนี่ยเพียงแค่ ยี่สิบ คนนะคะ ยี่สิบ คนนั้นเนี่ยมีอยู่ อ่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอยู่ประมาณ ห้า คน นี่คือจากเช็คสลิปเบื้องต้น ยังไม่ได้คัด statement นะคะ ยังไม่ได้มีเวลาเพราะต้องไปปิดกองทุนด้วยนะคะ แปดสิบเก้า คนมี ห้า คนที่โอน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วน แปดสิบสี่ คน อ่า หกสิบสี่ คนนะคะ ก็จะโอนอยู่ที่ประมาณเฉลี่ยแล้วเนี่ย สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ที่เจ้าหน้าที่ทำข้อมูลมาให้ แล้วก็มีคนขอคืนอยู่หนึ่งคนที่คือจ่าย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มา ทางกองทุนก็ได้โอนคืนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เอกสารก็จะอยู่ในนี้ทั้งหมด เพราะมันมีสลิปเป็นเส้นทางอยู่แล้วนะคะ ในส่วนของยอดกองทุน อันนี้ก็ขอให้เคลียร์นะคะว่าการทำงานของในส่วนของพัฒน์เนี่ย พัฒน์ทำมากว่า สิบเก้า ปีอยู่วงการธุรกิจเครือข่ายขายตรง เราช่วยคนเพราะเราเคยเป็นผู้ประสบเหตุมาก่อน พัฒน์เดินทางเส้นนี้เนี่ยมันไม่ได้อยากทำ แต่ที่ทำเพราะมันไม่มีใครทำ เพราะถ้าทำแล้วมันมีคนทำมันจะไม่มีคนยืนอยู่ตรงนี้ มันยืนยาก เพราะธุรกิจนี้มันเป็นธุรกิจเงินสด มันมีเงินจำนวนมหาศาล มันนี่เกมแชร์ลูกโซ่กับขายตรงเนี่ยมันเป็นเส้นบางๆ เส้นบางนิดเดียวเองนะคะ บิดนิดเดียวเป็นแชร์ลูกโซ่แล้ว บิดนิดเดียวมันเป็นธุรกิจขายตรงที่ถูกต้องแล้ว แต่มันทำยากที่แตกต่างกัน จำนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จำคำพูดนี้ไว้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของมันนี่เกมแชร์ลูกโซ่เกิดจากขายตรง ฟังอีกครั้งหนึ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของมันนี่เกมแชร์ลูกโซ่เกิดจากขายตรง แต่ขายตรงไม่ใช่มันนี่เกม ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันมีทั้งวง มันมีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีค่ะ นั้นถามว่าทำไมพัดถึงเข้าใจมันนี่เกมแชร์ลูกโซ่ และทำไมพัดถึงรู้จักโจรในวงการมันมันนี่เกมแชร์ลูกโซ่ ก็เพราะพัดอยู่ในวงการขายตรงไง โจรมันเกิดจากวงการเราไง มึงจะไปตรงไหน มึงจะกินอะไร มึงจะอยู่ยังไง มึงจะลากลึกตรงไหน กูรู้จักมึงหมดไง คำว่าเจ้าแม่ไม่ได้จับฉลากค่ะในวงการมันถูกปลูกฝังมาเพราะเราเป็นผู้ประสบภัยแล้วเราลุกขึ้นมาต่อสู้ วันนี้ เขากลัวที่สุดคือฟังก์ชันสำคัญที่จะเอาผิดดิไอคอนขั้นสูงสุดได้ ไม่แปลกใจหรอคะทำไมทัวร์มาลงที่กฤษอนงค์ทำไมสิ่งที่กฤษอนงค์ทำทั้งสองอย่างแล้วทุกคนได้ประโยชน์แล้วมาอะไรไม่ต้องลงที่กูวะ ไม่สงสัยกันมั่งเหรอ คลิปร้อยกว่าคลิปอ่ะมีกูคนเดียวเหรอที่พูดเรื่องเงินอ่ะมีกูคนเดียวเหรอแล้วถามกูสักคำไหมว่ากูพูดเรื่องเงินอะไร กูพูดเรื่องเงินแบบไหนเพราะกูไม่เคยอัดมึงไงแต่มึงอัดกูเนี่ยมึงต้องการอะไร กูเกลียดยังไงกูไม่ทำอย่างนั้น ตลอดชีวิตต่อจากนี้จะไม่เคยอัดเสียงใครมาคุยกับกูได้เลยกูไม่อัดเสียงใครเพราะกูไม่ได้ทำผิดอะไร ฟังนะกูไม่เคยอัดเสียงใครดังนั้นกูไม่ทำผิดอะไรมึงทำอะไรความจริงเท่านั้นที่จะทำร้ายตัวมึงเอง
ปฏิเสธว่าเราไม่ได้เรียกรับเหรอคะ
วันนี้ขอก่อนค่ะขอก่อนนะคะสิบล้านเคลียร์นะคะสิ่งที่เคลียร์ต่อจากนี้ขอเคลียร์เพื่อลูก ขอเคลียร์เพื่อพ่อที่ยังมีชีวิตอยู่ อย่ากระทบกับครอบครัวพัดมากไปกว่านี้อย่าไปวนบ้านพัดมากกว่านี้เพราะพวกคุณเคยกินเคยขี้ที่บ้านกูมาแล้วบ้านกับออฟฟิศแม่งห่างกันซอยเดียววนอยู่นั่นแหละ ลูกกูอยู่บ้านไม่ได้เลย ไม่รู้ใครอะ ฝากแล้วกัน ลูกไม่เกี่ยวเข้าใจไหมจะไม่แถลงเลยนะจะเอาเอกสารให้เฉยๆเลยนะ ถ้าไม่ไปยุ่งกับลูกกูเนี่ย มึงยังรักลูกมึงเลยมึงกลัวคนอื่นอุ้มลูกมึงกลัวอุ้มมึงอะมึงไม่กลัวกูคิดว่ากูรักลูกกูบ้างเหรอ ถูกไหมมีใครไม่รักลูกบ้าง นี่คือประเด็นสำคัญที่จะแถลงสั้นๆวันนี้เราจะไม่แถลงอีกจะไม่ออกรายการอะไรอีก ถ้าผิดว่าพัดไปตามผิด ถ้าถูกให้ความเป็นธรรมกูด้วยสิบล้านกูเอาไหมยี่สิบล้านกูเอาของใครไอ้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์กูเอาของใครไหมประเด็นหกแสนมันอยู่ในนี้ค่ะ เปิดมาเถอะพี่พี่ทนาย พี่ทนายรับอะไรจากมันมาพี่ทนายถามหนูด้วยแชทไลน์มันเนี่ยหนูไม่เคยลบพี่ สักวันหนึ่งกับความจริงสองทางมันต้องกระทบกัน มันมาหาหนูสามเดือนผ่านไปหายหัวไปกูบอกสิบแปดข้อมึงแก้ให้ได้ก่อน ถ้ามึงไม่แก้วันนี้มึงเกิดแล้ววันยังไงพอเกิดแล้วเริ่มต้นมาหากูนัดกูโทรหากูขอเจอกู แล้วทุกอย่างที่มึงนัดกูมึงเจอกูมึงเอาแผนงานไปจากกูเพราะกูเป็นคนแก้ปัญหาทั้งระบบบวกลบกูแก้ได้หมดเพราะกูมองส่วนกลางกูมองว่าเหี้ยประเทศชาติจะชิบหายไอ้เหี้ยผู้เสียหายเขาจะไม่ได้รับเงินคืนมึงอะทำผิดไม่ได้ตั้งใจมึงก็ต้องแก้ กูมาด้วยความบริสุทธิ์ใจแต่สุดท้ายมึงอัดกูไม่เป็นไรกรรมอยู่ที่มึงเคยพูดไปแล้ว ฉะนั้นณวันนี้สิ่งที่มันไปถามพัดพัดเป็นบริษัทที่ปรึกษานะไม่ใช่ทนายต้องขอ ขออภัยสำนักงานกฎหมายที่ทำถูกต้องพัดเป็นสำนักงานที่ปรึกษากฎหมายและธุรกิจพัดทำธุรกิจพัดทำมาหากินทุกคนดังนั้นวันนี้พัดขายความรู้ขายประสบการณ์ขายผ่านเส้นตายมาตั้งหลายอย่างแล้วอะล้มเหลวมาเยอะมากแล้วอะทำไมอะ จะเอาประสบการณ์ที่ดีๆของตัวเองไปนำเสนอคนอื่นเพื่อให้ทุกคนแก้ไขปัญหาได้ทั้งสองฝั่งเนี่ยมันผิดใช่ไหมถ้าวันนี้เราจะเป็นคนกลางถ้ามันไม่กลางจริงๆเนี่ยมันไปดีกับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือร้ายกับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมันจะกลางได้ไหมในสังคมอันนี้คือสามประเด็นที่อยากจะเคลียร์เคลียร์เรื่องสิบล้านเคลียร์ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เคลียร์หกแสนมันเป็นอยู่ในแผนงานซึ่งพัดจะไม่พูดไปมากกว่านี้เพราะไม่งั้นมันจะกระทบนะคะอีกประเด็นหนึ่งสำคัญมากๆพัดฝากบอกพี่ทนายพี่ทนายทำหน้าที่เต็มที่พัดอยากเห็นสังคมมิติใหม่ๆถ้าวันนี้พี่ไม่ผิดไอคอนไม่ผิดมันจะเกิดมาตรฐานใหม่ๆพี่ทำให้เต็มที่เพราะโจทย์เขาฟ้องพี่เต็มที่อยู่แล้วแต่เขาจะเอาผิดพี่อย่างไรพี่มีข้อกฎหมายอะไรในการที่เขามาแก้พัดรู้ว่าพี่จะแก้ว่าอะไรเพราะมันเอาจากพัดไปหมดแล้วนะคะแต่ในส่วนของคุณตำรวจถ้าคิดว่าพัดเป็นประโยชน์อยากเอาประโยชน์จากพัดสิ่งที่พัดถอดสมการเอาไว้ในความรู้ประสบการณ์ตรงในธุรกิจขายตรงที่มันแปลงร่างเป็นแชร์ลูกโซ่พัดก็ยินดีทั้งนี้ทั้งนั้นให้กำลังใจฝั่งทนายถ้าคุณทำได้พี่คือคือซุปเปอร์ฮีโร่พี่จะชนะในระบบกระบวนการที่เขากล่าวหาพี่ทั้งหมดแล้วมันจะเกิดมาตรการใหม่ๆธุรกิจเราจะเปลี่ยนไปจะเปลี่ยนบวกเปลี่ยนลบแต่มันเปลี่ยนแน่นอนนะคะฉะนั้นประเด็นในวันนี้ พัดเอามาเอกสารมามอบให้ไม่ว่าคลิปมันจะเกิดอะไรขึ้นไปพาดพิงใครลงที่พัดค่ะเพราะพัดต้องการแก้ปัญหาแบบ one stop service เพราะบอกไปแล้วว่ามึงจำคำพูดพี่ไว้ มึงเดินเข้าคุกเมื่อไหร่มึงจะนึกถึงคำกูเมื่อนั้น แต่ณวันนี้เขาอยู่ข้างใน พัดอยู่ข้างนอก พัดอโหสิให้ทุกอย่างทำอะไรกับพัดพัดจะจบแค่นี้ครูบาอาจารย์พัดสอนไว้ตัดกรรมต่อดีเรามีหน้าที่เดินพ่อบอกว่า อยู่กับไฟถ้ามึงเป็นทองมึงก็อยู่ได้แต่ถ้าวันนี้อยู่ไม่ได้เราก็แค่กลับไปทำหน้าที่แม่ของลูกทำหน้าที่ลูกของของพ่อแค่แค่นั้นเองพัดอยู่ในพื้นที่ตัวเองก็ไม่จำเป็นต้องไป ออกนอก safe zone ไม่ต้องช่วยใครแม่งก็ไม่ต้องมีเรื่องกับใครถูกต้องไหมคะอันนี้คือประเด็นที่มาให้แล้วก็เอาเอกสารมาให้ ทั้งหมดไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นข้างหน้าพัดพร้อมที่จะรับผิดและรับชอบถ้าสังคม ไม่ได้มองในมุมที่เป็นไปข้างหน้า เพราะวันนี้มันยังไม่ได้ใช่วงนี้เป็นวงสุดท้ายหรอกค่ะมันยังมีอีกหลายหลายวงที่ตอนนี้มันไม่มีใครออกมาช่วยใครแล้วมันไม่มีใครอยากช่วยใครแล้วเพราะช่วยไปแม่งก็ไม่ได้เหี้ยอะไรเลยสักอย่างหนึ่งขออนุญาตใช้คำนี้เพราะว่าอยู่มาสิบเก้าปีเป็นทุกอย่างในวงการขายตรง อยู่กับโจรแม่งมาตลอดโจรทุกตัวที่มันอยู่ในนี้เนี่ยถามว่าทำไมมันกลัวณวันนี้มึงลุมขันลงกูกูขออย่างเดียวลงที่กูเถอะอย่ามาลงที่ลูกกูเลย ลูกอยู่บ้านไม่ได้แล้วจะรวมตัวกันอะไรก็ ก็เอาที่กูเหอะขอแค่นี้แล้วกันนะคะ
ยี่สิบล้านเนี่ยค่ะ ที่เขาออกมาระบุว่าเรามีการแบบไปไปเอ่อเรียกรับเพื่อที่จะไปออกรายการช่องหนึ่ง
มันไม่เกี่ยวหรอกค่ะน้องมันเป็นเรื่องของแผนการที่ปรึกษามันจะต้องทำระยะสั้นในระยะกลางระยะไกล มันเป็นเรื่องของการป้องกันพัดมีรายละเอียดทั้งหมดที่คุยกับเขาในแชทพัดมีรายละเอียดทั้งหมดที่โครงการที่ปันเอาไปแล้วปันถือโครงการทั้งหมดของพัดไปแล้ว พัดเอาไปแล้วถ้าค้นถ้าคุณตำรวจไปค้น ไปค้นเอกสารของพัดด้วยซึ่งพัดให้ต้นฉบับที่นี่ไว้และเขาก็เอาไปแล้วมันจะตรงกันโดยอัตโนมัติโดยที่พัดไม่ต้องชี้แจงวันข้างหน้าถ้าอะไรเกิดขึ้น พัดไม่จำเป็นต้องมาชี้แจงอีกเพราะว่าเอกสารมันอยู่ในนี้หมดแล้วพัดมอบให้หมดแล้วพัดชี้แจงหมดแล้วแล้วพัดจะไม่พูดอะไรอีกแล้วค่ะ
กังวลใจไหมครับ วันนี้ก็มีการมอบอำนาจให้ทนายเข้ามาแจ้งความในคดี
ไม่ค่ะพัดว่าพี่ๆเขาก็ทำหน้าที่ของเขา ต่อให้คุณฆ่าคนตายคุณก็มีทนายดูแลต่อให้คุณทำผิดแค่ไหนกฎหมายใช้สองฝั่ง วันนี้ทุกคนมีสิทธิ์ใช้กฎหมายพัดบอกผู้เสียหายเสมอว่า ทุกคนมีสิทธิ์ใช้กฎหมายเรียนรู้จากการผิดพลาดครั้งนี้ใช้วิชากฎหมายให้เป็นประโยชน์ไม่ได้กังวลค่ะพี่ให้พี่เขาทำตามสิทธิ์แล้วก็ให้กำลังใจพี่เขาด้วยค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างครับเราออกมาช่วยคนเราต้องตกกลายอาจจะเป็นผู้ต้องหาซะเองอย่างเงี้ยครับ
มันไม่มีใครรู้สึกดีปะ ไม่มีหรอก แต่แต่แต่ถามว่าท้อไหม มันไม่ได้ท้อขนาดนั้นนะแต่พอไปดูคนข้างหลังเราอะ เหมือนครั้งหนึ่งอะพัดเคยผ่านวิกฤตเนี้ย พัดรบกับชายชุดดำในความผิดพลาด พัดสู้กับชายชุดดำแต่เอาพี่พี่จะเอาชีวิตพัด หรือพี่ต้องการเงินจากพัด ถ้าพี่อยากเอาเงินจากพัดพี่ต้องมีให้พัดมีชีวิตอยู่แล้วพัดจะใช้หนี้พี่ได้ แล้วเขาก็เดินจากไป แล้วพัดก็ใช้หนี้เขาได้ บางครั้งเนี่ยเดินกลับบ้านมาครั้งครั้งที่แล้วเดินกลับบ้านมาคนที่นั่งร้องไห้ซึ่งตายไปแล้วเพิ่งตายไปเนี่ยคือแม่พัด พัดรู้สึกโอ้ยกูทำอะไรวะ กูกล้าแกร่งกูแข็งแกร่งแต่คนที่บ้านกูข้างหลังกูเขาไม่ได้แข็งแกร่งกับกูเลย นี่คือเหตุการณ์ครั้งที่สอง กล้าแกร่งแข็งแกร่งช่วยคนอื่น แต่คนข้างหลังแม่ง เดือดร้อนหมดเลย รูปลูกรูปพ่อของลูกหลุด ลูกเพื่อนถามหมดเลย ที่สำคัญ มีคนวนเข้าไปในบ้าน วนเข้าไปในบ้านซูมกล้องถ่ายรูปไปถ่ายรูปลูกที่บ้านทำเพื่ออะไรเพราะคุณรู้ว่าบ้านพัดอยู่ตรงไหนคุณรู้ทุกซอกทุกมุมของบ้านพัดอยู่ยังไง พัดไม่รู้ใครทำพัดไม่ได้กล่าวโทษ แต่พัดแค่ร้องขอว่าถ้าจะผิดหรือจะทำอะไรหรือจะอะไรลงที่พัดเถอะมาที่พัดเลยลูกพัดไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวพ่อพัดไม่เกี่ยวแค่นั้นเองค่ะ
อืมคือมีการข่มขู่ถึงครอบครัวเราใช่ไหม
พัดไม่ทราบพี่แต่ว่าด้วยสถานการณ์ที่บ้านมันไม่ปกติเพราะว่าที่บ้านพัดน่ะ ในการรับช่วยเหลือผู้เสียหายอ่ะ สำนักงานเราไม่ได้ใหญ่พอมีรับมาแปดสิบเก้าคนวันหนึ่งร้อยคนผู้ติดตามอีกเป็นร้อยคนสมัยก่อนที่สามเดือนที่แล้วอ่ะทุกคนเคยมากินข้าวบ้านพัดเป็นเดือนๆอ่ะไปกลับไปกลับอ่ะบ้านกับออฟฟิศอ่ะห้องน้ำเข้าไม่พอมันก็ต้องมาเข้าที่บ้านน่ะเราทุกคนแม่งก็รู้หมดว่าบ้านแม่งอยู่ตรงไหนซอกไหน มันไม่ได้ผิดที่เขานะเว้ยพี่มันผิดที่พัดที่แบบเราเปิดโอเพนให้เขาเองจนกระทั่งว่าทุกอย่างอ่ะ มันกลายเป็นว่า เราอยู่ตรงนี้ครอบครัวก็แม่งก็ต้องได้รับสิ่งนี้ด้วยแค่นั้นเอง
อืมใครข่มขู่เราพี่
ค่ะ ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้จริงๆไม่รู้แต่ว่าณวันนี้ ที่ออกมาขอเป็นครั้งสุดท้ายก็ทำเพื่อประโยชน์สาธารณะเท่าที่จะทำได้เพราะถ้าณวันนี้เนี่ยให้เลือกฝั่งพัดขออนุญาตเลือกในสิ่งที่ ทุกคนได้ประโยชน์ณวันนี้ เราคงเห็นแล้วว่าด้วยวิจารณญาณของทุกคนคงเห็นแล้วว่า อะไรเป็นอะไร ถ้าเขาไม่ผิดเขาจะอัดเสียงทำไมถ้าเขาไม่คิดคิดแบบแค่คิดดีหรือคิดไม่ดีในการอัดเสียงทุกคนคิดเองได้พัดไม่ต้องคิดแทนหรอกทุกคนมีวิจารณญาณเป็นของตัวเองดังนั้นวันนี้ถ้าคุณตำรวจหรือทางเจ้าหน้าที่ต้องการคลายแม็กจุด เปลี่ยนของการบิดจากแชร์ลูกบิดจากขายตรงเนี่ยเป็นแชร์ลูกโซ่เนี่ยพัดถอดสมการให้นิดเดียวค่ะแต่ณวันนี้ถ้าพัดให้ไปแน่นอนว่ามันจะมีผลอะไรกับพัดกับครอบครัวอีกไหมพัดก็ห่วงแค่นี้เท่านั้นเองแต่ณวันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนี้มันเกี่ยวแค่เอกสารที่พัดจะชี้แจงในส่วนที่พัดให้ปากคำไปแล้วเท่านั้นเองค่ะ
เราจะเอาผิดคนที่
แสดงว่าเรามีหลักฐานที่จะเปิดโปงเกี่ยวกับเรื่องแชร์ลูกโซ่ของบริษัทไอคอนนี้ป่ะฮะ
อะไรนะคะ
มีหลักฐานที่จะ
ไม่มีพี่ไม่มีขออนุญาตไม่มี ไม่มีไม่มี
เราไม่ได้ขู่บุคคลที่เกี่ยวข้องใช่ไหมคะว่าหากไม่หยุดไปคุกคามเราจะมีการเปิดเผยเอกสารสำคัญหลักฐานเด็ดหรืออะไรอย่างนี้
มีขู่ได้ด้วยเหรอ
เรานะเรามีหรือเปล่าฮะเรามีไหม
ไม่มีพี่ไม่มีขอไม่มีแล้วกัน
เราอยากเอาผิดคนที่คุกคามเราไหมคะ
แต่จริงๆมีใช่ไหม
ไม่อยากเอาผิดแต่อยากให้ ให้มอง เปลี่ยนเปลี่ยนเวมานี่ มานี่มานี่มานี่มาที่นี่
สมการที่พี่จะถอดเนี่ยค่ะมันจะเชื่อมโยงไปถึงอะไรหรือว่าสามารถปิดจ็อบดิไอคอนได้เลยไหม
มั่นใจว่าได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
แล้วแต่ว่าได้เราจะตรงนี้ทำไมถึงไม่ช่วยเจ้าหน้าที่ตรงนี้เลยเราจะได้
ก็เขาไม่ได้ขออ่ะ
เขาไม่ได้ขอแล้วพลเมืองดีเราสามารถมอบได้เนี่ยฮะช่วยได้
เออ มันแล้วมอบได้แล้วผลลัพธ์ที่มันจะเกิดกับชีวิตพัดใครช่วยอ่ะ
ถ้าเขาไม่ได้ขอเราคิดที่จะเปิดเองไหมคะ
ร้องขอเจ้าหน้าที่ให้ช่วยเหลือเราได้
พี่ขอให้หนูได้ไหมล่ะ
นะ
เราจะมีเงื่อนไขแลกเปลี่ยนไหมคะกรณีอ่าเอาข้อมูลเหล่านี้ให้กับเจ้าหน้าที่แล้วถ้ามันมีประโยชน์กับคดีอะไรอย่างนี้
มันมีประโยชน์กับประเทศชาติอยู่แล้วค่ะทุกคน แต่ถ้าพัดมีประโยชน์กับประเทศชาติแต่ครอบครัวพัดไม่ปลอดภัยอะ
อืม เราจะมีเงื่อนไขกับทางเจ้าหน้าที่รัฐไหม
ไม่มีเงื่อนไข ไม่มีเงื่อนไขขอขอขอครอบครัวก่อน ขอแค่นี้เองนิดเดียว ไม่เยอะเนาะแลกกับ แลกกับ จี ดี พี ของประเทศแลกกับการป้องกันที่มันน่าจะดีกว่าแก้ไขและก็แลกกับการที่วันนี้ผู้เสียหายได้รับความเป็นธรรม
อืม
แสดงว่าถ้าเกิดเราจะเปิดอะไรบางอย่างขอดูแลครอบครัวอย่างดีไม่ปลอดภัยอย่างดี
แค่นั้นนะคะ
เรายอมที่จะเปิดเลยใช่ไหมฮะขอตรงเจ้าหน้าที่แค่นี้
วันนี้เอามาด้วยเลยไหมคะ
ไม่เอามาเอาแค่ของตัวเองมา
อืม
อย่างอื่นยังไม่เอามาค่ะเพราะว่าไม่พัดคิดว่า เรามีถ้าเราเป็นประโยชน์เหมือนที่พัดทำงานตรงเนี้ยถ้าพัดเป็นประโยชน์ พัดก็ยินดีที่จะช่วยผู้เสียหายแบบสิบเก้าปีอะไปถามซิว่าพัดไปเรียกเงินใคร มันไม่ได้มีในเรื่องราวเหล่านี้ถ้ามันมีมันควรมีตั้งนานแล้ว ฉะนั้นนะตรงเนี้ยถ้าให้ได้ก็ยินดีค่ะ
อืม ข้อมูลที่เปิดวันนี้จะทำให้คุณทนายที่เป็นทนายของคุณพอเนี่ย ยับยั้งในเรื่องของการเข้าดำเนินคดีได้ไหมคะ
ไม่ค่ะพัดไม่คิดอย่างนั้นพัดคิดว่าทุกคนมีโอกาสใช้กฎหมายเป็นของตัวเองพัดคิดว่าพี่เขาทำหน้าที่ของเขาได้อย่างดีนะ นะคะที่ที่พอเลือกแล้วเนี่ย แล้วพัดก็คิดว่าทุกพัดก็จะทำหน้าที่ของพัดเช่นกันพัดอยากให้การต่อสู้ทุกฝั่งอ่ะ มันเต็มที่เลยอ่ะพี่เต็มที่เลยพัดก็เต็มที่เลยแล้วมันจะเกิดมาตรฐานที่ดีต่อสังคมล้างไปเลยค่ะเป็นหาดสึนามิเลยล้างให้มันสะอาดไปเลย
ทนายก็ยืนยันว่าคลิปวงจรปิดเอ้ยคลิปคลิปบันทึกเสียงก็มีเยอะมากเลยครับตรงนี้
พัดเชื่อพี่ถ้ามันอัดพัดไปนั่งกินข้าวบ้านพัดกินน้ำบ้านพัดเจ็ดชั่วโมงมึงยังอัดกูได้ กูโอเคอ่ะกูก็ยอมมึงแล้วกูว่าคนทั้งประเทศกูยอมมึงหมดแล้วทานอสเนี่ยโจรทานอสเนี่ยอืม
คุณพัดวงในเบื้องเบื้องลึกเบื้องหลังแล้วเนี่ยเหนือบิ๊กเหนือเหนือบอสพอเนี่ยมีบิ๊กบอสอีกไหมคะ
ไม่รู้ค่ะเพราะพัดไม่เคยเจอเขาตั้งแต่เขารวยพัดเจอเขาแค่เป็น แม่ทีมที่ประสบความสำเร็จแล้วพัดก็เอาเขามาสอนเขาก็เป็นพอตีสิบในวงการขายตรงแค่นั้นเองแล้วก็หายไปเลยเขาก็รวยของเขาไปคือคนรวยในขายตรงมันเยอะนะบอกก่อนคือเงินหลักล้านเนี่ยสำหรับพวกเราเนี่ย มันมันได้ง่ายๆอะค่ะแต่แค่มันไม่มั่นคงแล้วมันก็สุ่มเสี่ยงกับการที่มันบิดเพี้ยนไปมันโดยว่าเส้นนิดเดียวเนี่ยเส้นแค่เนี้ยมันบิดไปตรงเนี้ยมันไปได้เลยไงคะเพราะถึงบอกกฎหมายอะมันต้องปรับมันต้องแก้อะค่ะอืม
ในคลิปที่เราถูกบันทึกเนี่ยนอกจากเราแล้วมีคนอื่นโดนด้วยไหมฮะ
โอ้ไม่รู้เลยค่ะพี่พี่ต้องถามเขาละถามดูจะรู้เหรอ
คนเกี่ยว คนเกี่ยวข้องกับเรามีไหมที่ใกล้
ไม่แน่ใจค่ะพี่เพราะว่าณวันนี้ถ้าอะไรที่มันเกิดจากพัดแล้วไปเกี่ยวข้องกับคนอื่นอ่ะไม่ต้องไปว่าคนอื่นหรอกค่ะว่าที่พัดนี่แหละมันก็เกิดจากพัดที่ไปขอความช่วยเหลือเขาขอคำแนะนำเขาเพราะว่าของพัดมันเป็นแผนงาน marketing ของการป้องกันจำไว้นะคะพัดชอบงานป้องกันพัดไม่เน้นงานแก้ไขแต่คุณจะป้องกันได้คุณต้องแก้ไขก่อนธุรกิจนี้มันเป็นธุรกิจเงินสด เสียหายทีอ่ะแสนล้านหมื่นล้านทุกทีไม่เข็ดไม่จำแต่แม่งก็ไม่มาทำอะไรกันสักทีเลยอะทำสักทีเถอะ ทำสักทีทำตอนนี้แหละค่ะ
อืม มองยังไงที่เขาละเว้นเทวดาแต่ว่า นักร้องกอไก่เขาไม่ละเว้นนะคะ ที่เขาบอก
แล้วทุกท่านมองไงอะ ทำไมมาลงที่พัดอะ ทุกท่านมองยังไง ทำไมหวยมาออกที่พัดอะ
เราคิดว่าเราต่อสู้อะไรไม่ได้ไม่มีข้างหลังใช่ไหมอะไรบ้าง
พัดไม่มีคนอยู่ข้างหลังค่ะพัดมีอยู่อย่างเดียวที่อยู่ข้างหลัง ความจริง ความจริงกับเจตนาที่ไม่ได้เคยทำร้ายใครแม้แต่มัน แม้แต่มัน พัดมีความจริงที่ไม่ได้มีเจตนาทำร้ายใครพัดมีความจริงที่พัดมีหน้าที่ในการช่วยเหลือผู้เสียหายให้ถึงฝั่งตามเจตนารมณ์เขา อย่าว่าผู้เสียหายเลยนะคะที่ไปออกรายการเขาก็มี การถูกอะไรที่มันเขาไม่เข้าใจเราก็เคลียร์ใจกันแล้วเขาก็ขอขมาขออโหสิกรรมบอกพี่ไม่เป็นไร เราจบกันไปแล้วพัดทำหน้าที่ของพัดไปแล้วพัดจบไปแล้วพัดให้พี่พัดก็ได้แล้วให้ให้ในวันที่พัดไม่เคยได้อะไรแบบนี้พวกพี่ได้ไปแล้วนะพัดได้อารมณ์ความปิติของพัดไปจบแล้วก็จบกันไปแค่นั้นเองค่ะพี่ พอแล้วไหม
สุดท้ายขอยืนยันนิดว่าเรามาวันนี้เราไม่ได้เบี่ยงประเด็นว่าเราจะถูกดำเนินคดีเกี่ยวกับรีดทรัพย์แต่เราเอาเหมือนก็เอาหลักฐานจะมาเปิดอย่างนี้เราไม่ได้ต่อรองกันใช่ไหมฮะ
พี่คะมันไม่มีอะไรต่อรองใครได้หรอกค่ะถ้าพี่เขาตั้งใจจะทำเนี่ยพี่เขาทำได้อยู่แล้วเพราะว่าพัดมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว ไม่ได้หนีแต่แค่ว่ามันต้องให้ข้อมูล แหมถ่ายตอนสวยๆหน่อยนะแล้วแหมช่วยชี้แจงยืนยันหน่อยนะคะไม่ได้มากับสามีมันจะขายไม่ออกก็ตอนนี้แหละนะคะ มากับทนายกับที่ปรึกษาเพื่อมาให้ถ้อยคำส่วนวันนี้ก็เตรียมเอกสารมาให้พร้อมแล้วแค่นั้นเอง
เอกสารที่แจ้งไปเองใช่ไหมครับ
ที่ชี้แจงตามสำนวนเมื่อวานแค่นั้นนะคะ
และเอกสารที่จะเปิดโปงเมื่อไหร่จะเปิดฮะ
เปิดอะไรอ่ะไม่ได้เปิดโปงใคร
ไม่มีนะ
ไม่มีแค่นะคะขอบคุณค่ะ